ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านลาบ ปากซอยนะครับ อากาศสดชื่นมากครับพระจันทร์เต็มดวงเลยวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกัน ไป มาแล้ว มาดูเมนู โอเค แหลมอะไรมั่งนะแหลม
อะไรนะคะ
อ๋อพอดีน้องเขาสั่งอะไรไปมั่งครับ
อย่างเดียวเนี่ย
เหรอ แหลมสั่งอะไรไปนะต้มขมใช่ไหม
ต้มขม
อ๋อครับ เอาแล้วก็ก้อยครับ เดี๋ยวดูของย่างๆนิดนึง
มีไส้ย่างกับคอหมูย่าง
เอารวมกันเลยพี่ ครับ
ตรงแป้ง
อืม นี่มาดู
ไปไปไหน ไปมาแล้วเหรอ ไปมาแล้วไง ไปมาแล้วไหม เอาเป็นชิ้นหรือว่าสับ
เป็น แหลมว่าเป็นชิ้นหรือว่าเป็นสับดี เอาเป็นสับดีกว่า อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่มหาโพธิ์เนาะใช่ไหม
ค่ะมหาโพธิ์
เออ ร้านลาบปากซอย
ร้านลาบปากซอย
มหาโพธิ์ จริงๆเรามาครั้งหนึ่งแล้วเนาะ
ค่ะ
ครั้งก่อนลงในช่องลุงพงษ์พากิน Channel
ลงลงแล้วเหรอ
อ่าแต่เนี้ย
เข้าไป
ครับ แต่นี้เป็นช่องใหญ่นะครับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียง
อ๋ออันนี้ช่างใหญ่
ครับ วันนั้นมาชิมอร่อยมากนะครับ
อร่อย
ของพี่ก็จะมีเนี่ยอันนี้ย่างไว้แล้วเนาะเป็นย่างเตา
เป็นคอหมู
อืม
ข้าวคั่ว
อืม
พริก
ครับ
ชูรส
อืม
แล้วก็น้ำตาล
อืม
ดีอยู่ในตู้
ดี เอาดีไหมแหลม อ๋อแสดงว่าไม่ค่อยมีดีที่เอาดี <laughs> นี่แล้วก็ต้องเขย่าก่อน แต่เรื่องราวน่าสนของเรื่องราวของพี่เขาน่าสนใจมากเลยเนาะเดี๋ยวเรามา หาอะไรกินก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปนั่งคุย ที่มาที่ไปของร้านนี้นะครับโอ้โหท่านผู้ชม ยอดนี่
กินข้าวเหรอ ไป
นี่จะเป็นต้มใช่ไหมพี่
ค่ะต้ม
อืม
อันนี้อันนี้จะเป็นน้ำซุปค่ะ
ใช้เวลาต้มนานไหมพี่ อันนี้น้ำซุป
ใช่แต่ว่าอันนี้อันนี้ต้ม
อันไหนเป็นต้มเนี่ย อ๋อนี่ต้ม
ใช้เวลาก็ อันนี้หมู
อืม โอเคแล้วแล้วข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอยู่
อ่าข้าวเหนียว สองสองครับ สอง อันนี้ทำใหม่ไหมพี่ครั้งก่อนมาไม่เจอ
ทำใหม่จ้ะทำใหม่
เออพอดีวิวดี ข้างสระน้ำด้วย แล้วก็ย่าง ข้าวหมูย่างกับไส้ย่างรวมกันเลยก็ได้ ครับ น่ากินน่ากิน
อ่าน่ากินแล้ว ข้าวเหนียว
อืม
อืม
แก้วนะแต่ตักต้มได้เหรอ อืม
ต้มขมครับ
ประมาณเออ
ต้มขมเนื้อ
เออเดี๋ยวคอยไส้ย่างกับคอหมูย่าง
อ๋อ
บรรยากาศเขาก็ดีเลยแหละมีสระน้ำข้างหลัง
อ่ะช่วงนี้หน้าร้อนนะร้อนหน่อย
อืม ต้องให้อยู่ใกล้ต้นไม้
ใช่
กับน้ำ
อืมโรงเรียนเหรอหรืออะไรอ๋ออัน
อนามัยอนามัย
ข้าวเหนียวอร่อยดี
อืม
เหนียวนุ่มเลย
ไม่เอาอะไรอีกไหมแหลม
ท้องไหนเนี่ย ช่วงนี้ไดเอท
นะ
ต้องถ่ายผมเยอะ
<laughs>
เดี๋ยวเสียค่าลิขสิทธิ์
โอ้โห
มีค่าตัว
นะเท่าไหร่ค่าตัว มีมาแล้วนะครับ ไส้ย่าง
อืมถ่ายแล้วพี่ถ่ายแล้ว
อืม
อืม เดี๋ยวพี่จะกินตอนไหนถ่ายฮะ
อืม เดี๋ยวเรากินก่อนก็ได้พี่เขามีลูกค้าอยู่มั้ง
ฮะ อืมมีลูกค้าอยู่
เออไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากินก่อนก็ได้
ไม่ไม่แกะ
อืม แต่ชอบมากแบบนี้พี่ขาดไม่ได้เนี่ยแหลมแบบนี้ เป็นก้อยเป็นอะไรแบบ เนี่ย
ข้าว หมูเนื้อทะเล ก็ ตับ
เดี๋ยวหน่อยใช่ไหม มาข้าวเหนียว อืม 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 เดี๋ยวว่าจะชวนพี่เชษมาด้วยแต่ไม่ได้งานยุ่ง เลย ออกมาก่อน
เชี่ยไปอบรมที่ไหนเนี่ยเดินยังไง
ไม่ไม่รู้อ่ะ
เห็นก็พูดเลย ของกรมเลยมั้ง
อืม อืม มากับน้องครับวันนี้ ครับ
มาผมถ่าย
อืม
กดใหม่เลยเหรอพี่ถ้าเป็นสีแดง
กดสีแดง กดแล้วใช่ไหม
มันก็เริ่มใหม่เลยใช่ไหม
เออเออไม่ อืม อืม หวานดีเนี่ย ใส่ดีเข้าไปยิ่งหวาน
อืม ถ้าดีนี่ไม่ขมนะครับ
อืม ดีมันหอมแต่มันแต่มันก็หวาน มันเหมือนนะมันมา มันว่าเป็นไส้ เออน้ำจิ้มครับ อืม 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 อร่อย อืม อันนี้มาครั้งที่สองนะครับร้านเนี้ยอร่อยมาก เคยอยู่ ทาง มหาโพธิ์นะครับอยู่ตรงหน้าอนามัย มหาโพธิ์ นะครับก็แวะมาชิมได้เลย ของผมนี่มาสองรอบแล้ว มาดูต้มของแบบนะ อืมอืมอืม อืม อืม มาครับมากินข้าวกัน
ติดหนี้ติดหนี้ติดหนี้น่าเบื่อ
เดี๋ยวเป็นไงให้
อืม
เป็นไงแบบ
อืม
มาปะ
นุ่มดีนะพี่เนื้อสดดี
อืม ได้แล้ว
นุ่มลวกกำลังดีไม่สุกเกินไป
อืม
ไม่ดิบเกินไป กำลังดีครับ
กดมากันคนละ
อืม
บางคนก็มีสองร้อยแต่แต่ไอการดำเนิน
เดี๋ยวพี่ลองบ้างดิเดี๋ยว
อ่าลองลอง
อันนี้ไส้ครับ น้ำจิ้มไหนอันนี้เนาะ
ครับ
หลานในแพมอ่ะ
อืม
ไม่มีตังค์หรอก เมียมาก็เมียก็ไม่มีตังค์หรอก
อืมอ่ะ เอามาเร็วเนี่ยหมดทุกอย่างเลยนะ
สองร้อย
มาแค่สองคนนะเดี๋ยวเนี่ย
แล้วก็เงินสด
แต่เราจะดูเมนูมีเมนูไหนอีก
เดี๋ยวอันนี้
แต่มันได้ตังค์น่ะ
สั่งใหม่ครับ
ไอ้จริงมันได้ตังค์น่ะ
เมนูน่าจะมี
จะเป็นห้าร้อยใบ
แต่เอาเมนูอื่นอีกไหม
ไอออยยืมมันอีกสาม
โอ้อิ่มเลยพี่ข้าวเหนียวแน่นเลย
แปด
อืม ทีแรกว่าจะชวนพี่เชษมาด้วยนะสามคน
ได้ตังค์นะ
มันจะได้ได้หลายเมนูไงแต่เรามาสองคนมันจะอิ่มก่อน
ใช่ครับเพราะว่ารู้สึกจะแน่นมากแล้ว
ก็ว่า
เดี๋ยวไงก็ฝากร้านนี้ด้วยนะครับฝากร้าน ร้านลาบปากซอยเนาะ
แล้วราคาซอย
อ่าที่มหาโพธิ์นะครับหน้าอนามัย นะครับของ เอฟ ซี วิถีคนบ้านแบบพอเพียงครับอร่อยมากครับ confirm มาเดี๋ยวเราลุยกันก่อน บ๊ายบาย